รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีทุกคนนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์พิมลวรรณ ภักดีบดี อสอนวิชาชีพ เสริมสวยอยู่ที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพวัดนอกมาทั้งหมด สิบห้า ปี ประสบการณ์ของอาจารย์ก็อยู่ที่ สามสิบ ปีนะคะ ในการสอนเสริมสวย ทีนี้วันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีการเรียนการสอนที่อาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ สอนเบสิกในการตัดซอยทำผมในวันนี้ให้นักเรียนได้ดู นะคะ ตัดซอยเบสิก อาจารย์แนะนำอุปกรณ์นิดนึงนะคะ ก็จะมีกรรไกรมีหวีนะคะ ทีนี้จะเป็นเบสิก แล้วเราเรียนเบสิกเนี่ย อุปกรณ์ที่ที่ที่จะเป็นหวีตักซอย หวีตักซอยนะคะ ตัวนี้ก็คือของเบสิกเนี่ย มันจะยาวอยู่ประมาณอ่าเจ็ดนิ้ว ทีนี้อุปกรณ์ก็จะมีพวกกิ๊บ นะคะ เอาไว้ติดเพราะเราเรียนเบสิกนะคะ ก็มีกระปุกน้ำใส่น้ำไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีกรรไกรนะคะ กรรไกรก็แล้วแต่เลือกใช้จะเป็นเล็กจะเป็นใหญ่นะคะ แต่เบสิกจริงๆเลยของการตัดซอยผมเนี่ย กรรไกรต้องยาวอยู่ที่ห้านิ้วหรือหกนิ้วนะคะ ทีนี้การจับกรรไกรแล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ ว่าเวลาจับกรรไกรช่างจำกับจับกรรไกรที่นิ้วนางกับนิ้วโป้งนะคะ นิ้วอื่นไม่ได้นะคะ แต่นิ้วอื่นไม่ใช่ช่างนะคะ ถ้าใส่นิ้วนางกับนิ้วโป้งคือช่างนะคะ เวลาจับเห็นไหมคะ เวลาจับเราจะจับที่นิ้วโป้งกับนิ้วนางแล้วขยับนิ้วโป้งอย่างเดียวนะคะ ไม่ไม่ใช่นิ้วอื่นขยับอย่างนี้ไม่เอานะคะ เราจับแค่นี้ นะคะ แล้วเก็บกรรไกรเราจะมีเก็บกรรไกรอยู่สองแบบ เก็บกรรไกรเบสิกกับเก็บกรรไกรเทคนิคนะคะ วันนี้เราจะสาธิตวิธีการตัดฟาร่าให้ดูก่อนเป็นเบสิกนะคะ เหมือนอย่างในกรณีวันนี้นะคะลูกค้าคนนี้เป็นผมที่ออกหยักโศก แล้วก็เป็นผมที่ไม่ไม่ค่อยจะ มีน้ำหนักนะ แต่อาจารย์จะตัดตัดผมให้เขาดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ การตัดเบสิกเนี่ยผมมันจะเท่ากันทั้งหมด นะคะ สม่ำเสมอไม่มีตรงนู้นตรงนี้แหว่งเว้านะคะ เพราะองศามันชัดเจน เราใช้หลักองศาสากลนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนะคะ ลูกค้าออกนิดเดียวอาจารย์ฉีดน้ำนิดนึงนะคะ เวลาฉีดน้ำอย่าไปฉีดอย่างนี้นะคะ มันจะเปียกหน้าลูกค้า แล้วก็ฉีดเฉพาะตรงจุดที่เราจะตัด การฉีดน้ำนะคะ จะทำให้เราตัดผมดูง่าย ทีนี้ถามว่าการตัดผมเนี่ย เวลาตัดผมเราสามารถตัดเปียกได้ไหม ตัดเปียกได้ในกรณีที่ผมไม่มีทิศทางตรง ผมไม่มีทิศทางตรงในกรณีของผมที่หยิกมาก หย่อยๆนะคะ เราก็ต้องเซตทรงให้ผมมันแห้งก่อนแล้วตัดก็จะง่ายขึ้น ทีนี้ตัดเปียกนะคะ ก็ในกรณีของผมที่รูปทรงมันไม่ได้หยิกมากมายนะคะ เราเห็นผมที่มันชัดเจน ผมมีทั้งหมดสี่ฉาก มีฉากลงขึ้นตรงมน แต่วันนี้อาจารย์ใช้ที่ฉากลงนะคะ ฉากลงนะคะ เป็น V อะค่ะนะคะ สร้างแบบที่ช่อศูนย์นะคะการสร้างแบบที่ช่อศูนย์นะคะก็คือ guideline ช่อศูนย์นี่ก็คือช่อสร้างแบบ guideline คือช่อสร้างแบบนะคะ สร้างแบบที่ช่อศูนย์นะคะมันจะมีสัญลักษณ์นะคะการตัดผมนี่มีสัญลักษณ์ของมันนะคะว่าคืออะไรศัพท์ต่างๆรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะบางคนดูแล้วอาจจะมีงงๆอยู่บ้างนะคะว่าเอ๊ะทำไมมันมีศัพท์ตรงนั้นตรงนี้มันคืออะไรนะคะแต่ถ้ามาเรียนแล้วจะเข้าใจมากขึ้นเพราะงานที่อาจารย์สอนง่ายมากนะคะตัดผมออกแบบดีไซน์ได้เลยถ้าเรียน basic อันนี้เป็นนะคะ จะง่ายๆจะให้ให้รู้รายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะคะ แบ่งผมฉากลงนะคะ การตัด basic ตัดแล้วง่ายค่ะไม่ยากนะคะอันนี้ให้ให้เรียนรู้นิดนึงแก้งานได้นะคะ ช้อนผมขึ้นองศาเก้าสิบ อาจจะมีหลายๆคนงงๆสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมต้องตัดแบบนี้ทำไมต้องดึงองศาเก้าสิบนะคะยกสูงมากเท่าไหร่จะบางผิวมากเท่านั้นแต่หลักที่อาจารย์ใช้แค่เก้าสิบคือเอาบางผิวแค่กลางๆไม่ต้องอ่าบางเยอะเพราะผมโดยเดิมเลยนะคะของลูกค้าคนนี้ผมเขาบางอยู่แล้วเราจะไปยกเยอะเดี๋ยวมันบางเยอะเกินไปนะคะเอาออกนิดเดียวนะคะเราจะดึงมาวัดในลักษณะอย่างนี้ก็ได้องศาเก้าสิบเส้นตรงมันเป็นลักษณะนี้นะคะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ได้วัดอย่างนี้นะคะถ้าไม่ได้ดึงในลักษณะนี้เราดึงมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะดึงมาด้านหน้านะคะเราดึงมาอย่างนี้ กะประมาณสองนิ้วของลูกค้าก็อยู่ประมาณนี้ มาร์กไว้เลยสองข้างให้เท่ากันแล้วก็ดึงนะคะยืนผมยืนตัดผมแล้วก็ยืนตามฉากตัดเฉลียงลงนะคะไปด้านหลัง นะคะแล้วก็ใช้ไอ้ช่อศูนย์ด้านหลังมาเชื่อมกับด้านข้าง ตัดลง นิดเดียวนะคะองศาเก้าสิบทั้งหัวเลยตัดซ้ายตัดขวานะคะไปพร้อมๆกันผมจะเท่ากันทั้งทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะนะตัดผมไปทีละช่อทีละชั้นนะคะความกว้างอยู่ที่สักประมาณนิ้วไม้บรรทัดจะตัดออกมาแล้วไม่เป็นขอบนะคะแล้วก็ นะคะใช้หวีในตัวแบ่งก็ได้เวลาตัดผมนะคะไม่ว่าจะตัดตรงอ่าจะแสกซ้ายแสกขวาหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาตัดให้ลูกค้านะคะแสกกลางไว้เสมอนะคะเมื่อแสกกลางไว้แล้วนะคะแล้วลูกค้าจะแสกซ้ายแสกขวาค่อยมาแสกให้ที่หลังผมจะเท่ากันทั้งสองข้างแต่ถ้าหากว่าลูกค้าบอกแสกข้าง จะเป็นซ้ายหรือเป็นขวาแล้วเราไปแสกให้เขาเราตัดเก็บงานไม่จบตัดผมแล้วจะไม่เท่ากันนะคะพยายามแสกกลางไว้เสมอทั้งสองข้างนะคะแล้วแบ่งผมสองข้างถ้าเป็นฉากลงก็ลงให้เท่ากันนะคะทั้งสองข้างเลย วิธีการใช้ฉากนะคะมันมี หลากหลายผมในเวลาตัดนะคะในในใน ทรงเดียวกันเนี่ยถ้าเราใช้ ฉากแตกต่างความสั้นยาวแตกต่างองศาแตกต่างรูปทรงมันก็เปลี่ยนรูปทรงเองเลยนะคะโดยอัตโนมัติ เวลาที่เราตัดเราก็จะหวีไปตามฉากนะคะหวีไปตามฉากแล้วดึงอยู่ระหว่างกลางนะคะมือก็วางตามฉากเห็นไหมคะพอดึงองศาเก้าสิบองศาเก้าสิบเส้นตรงตึงอย่างเงี้ยค่ะดึงเข้าหาตัวเวลาตัดผมให้ดึงอยู่ระหว่างกลางค่ะนะคะ หวีเป็นตัวกำหนดไม่ใช่ ดึงแล้วคีบอย่างนี้ผมไม่ราบเรียบนะคะ ดึงออกมานะคะ เปิดดูว่าแบบอยู่ที่ไหนเห็นไหมเปิดเราจะเห็นทันทีเลยเห็นไหมคะเห็นแบบเราก็ตัด เราจะตัดอย่างนี้แล้วค่อยมาแซกที่หลังเพื่อให้มันพิ้วก็ได้ ถ้าเรายังไม่คล่องหรือถ้าเราคล่องแล้วเราตัดอย่างนี้เลยค่ะตามฉากทีละ step ในการตัดผมนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ตามนะคะแล้วก็วัดดูองศาว่าผมเป็นยังไงเท่ากันไหมนะคะช่อเชื่อมช่อช่อที่ตัดไปแล้วจะเป็นแบบนะคะตัดไปก็ตบดูไปนะคะพอมาข้างนี้เราก็ยืนผมนะคะยืนตัดผมในการยืนตามฉากเหมือนเดิมนะคะ อ่าดูนะคะเราก็กรีดไปตามฉากเห็นไหมคะฉากเป็นลักษณะนี้ค่ะเราไม่มากรีดอย่างนี้นะเพราะอะไรฉากลงเราก็ต้องกรีดในลักษณะนี้ เอาช่อที่เราตัดไปแล้วมาเป็นแบบครึ่งหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะเราไม่ฟักขึ้นไปทั้งหมดมันดูหนาแล้วมันลังกันนะคะเราใช้วิธีอย่างนี้เอามาครึ่งหนึ่งค่ะนะคะ อย่างนี้นะคะเราดึงแล้วเปิดดูค่ะเวลาเปิดเราไม่ได้เปิดตรงนี้ไม่งั้นมองไม่เห็นแบบนะคะ นี่ใกล้ๆเกณฑ์ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะแล้วก็ใช้ปลายอ่าหวีเนี่ยแตะนะคะแตะดูที่อยู่ตรงไหนเห็นไหมเห็นแบบนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ อ่า องศานะคะเก้าสิบตามฉากยุ่งเข้ามาแล้วตัด ตัดทีละ step นะคะ การจับกรรไกรสามารถจับ basic ก็ได้จับเทคนิคก็ได้นี้อาจารย์จับเทคนิคอยู่นะคะมีผสมผสานนะคะ เห็นไหมคะอยากให้เท่ากันอันนี้สอน basic ละเอียดนิดนึงนะ ลูกค้าจะได้ไม่กลับมาว่าเราหรือมาด่าเราตามหลังว่าตัดผมร้านนี้แล้วไม่เท่ากันเลยนะคะ เขาแบ่งไปถ้าผมมันบางไม่ได้หนามากเราแบ่งออกมาทั้งหมดเนี่ยตัดได้เลยนะคะแต่ถ้ามันหนามากนะคะเราก็แบ่งทีละช่องไฟก็คือความหนาอยู่ที่นิ้วไม้บรรทัดนะคะแต่อันเนี้ย ผมไม่ได้ไม่ได้หนามากนะคะ ค่อนข้างที่จะบางนะคะอาจารย์ปล่อยออกมาหมดเลยแล้วอาจารย์ตัดได้เลยนะคะ เวลากรีดเห็นไหมคะดูการวางนิ้วมือเห็นไหมคะ สำคัญที่สุดก็ต้องฝึกเรื่องการจับกรรไกรนะคะจับหวีให้คล่อง ถ้าจับหวีไม่คล่องหรือเวลาเราจับหวีกรีดตัดผมแล้วเราจับอย่างนี้เราจะปวดข้อมือ นะคะอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ให้เราจับในลักษณะนี้ต้องพลิกให้ได้นะคะพอตัดเสร็จแล้วนะคะ เช็คผม อย่างนี้ปล่อยยังไม่ได้นะคะยังไม่สวยรูปทรงแล้วก็จะเช็คผมเพื่อเอาส่วนเกินออกหรือผมที่เป็นขอบนะคะจุดเชื่อมต่อถ้าตรงนี้นะคะถ้าเราตัดผมตรงนี้ยาวอยู่ที่ เก้านิ้วตรงจุดเชื่อมต่อที่มีวอลลุ่มตรงนี้ก็ต้องเป็นเก้าคือช่อเจ็ดเนี้ยนะคะต้องเป็นเก้าแล้วก็สามบวกสามข้างบนนะคะช่อสามบวกสามคือสามบน ต้องมารวมกันตรงนี้ก็ต้องลดกันหนึ่งนิ้วคือตรงนี้เก้าตรงนี้ต้องเป็นแปด นะคะแต่ตอนนี้ลูกค้าเอาแค่สองนิ้วแล้วก็เอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ไปเลยนะคะเท่าไหร่ อ่าดูอันนี้เท่าไหร่นะคะอ่าอันนี้อยู่ที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณสิบสองข้างบนนะคะเรานับตัวนี้วัดได้เลยค่ะนะคะ จุดเชื่อมต่อก็ต้องเป็นสิบสองเหมือนกันนะคะ ดูนะคะอาจารย์จะกะได้นะคะเห็นไหมอันนี้อยู่ที่แปดนะคะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สองประมาณนี้นะคะ อาจารย์กะด้วยสายตาได้แล้วแล้วก็คำนวณได้แล้วเพราะทำนานแล้วนะคะแต่ถ้าเรายังไม่ไม่ชำนาญนะคะเราขีดอันนี้ไว้ให้เป็นเป็นหลักนิ้วแล้วกดลงไปแล้วนับนะคะตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วต่อช่วงตรงออกมาจากตรงเนี้ยเท่าไหร่นะคะเราจะรู้ว่ามันยาวอยู่เท่าไหร่นะคะ พอ mark ข้างหน้าได้แล้วนะคะว่ากี่ mark แล้วเห็นไหมคะ mark ตรงนี้ไว้แล้วตัดเฉลียงขึ้นเลยค่ะ เช็ดหาจุดเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็เอาไอ้ช่อสามบวกสามขึ้นมาลดหลั่นกันก็คือนิ้วหนึ่งนะคะลดไปนิ้วหนึ่งออกแค่นิ้วเดียวแล้วเชื่อมกันนะคะ เอามารวมกันค่ะ นะคะ ตัดง่ายๆค่ะ นะคะ แค่นี้ค่ะแล้วก็ปล่อยลงนะคะทีนี้เราก็จะเช็คนะคะเช็คเพื่อเอา ส่วนเกินออกนะคะเราโน้มหน้าเลยค่ะ ผมน้อยนะคะไม่เยอะ โน้มหน้าองศาเก้าสิบอยู่ระหว่างกลางไม่ดึงมาแบบนี้นะคะ องศาต้องเป๊ะค่ะอยู่ระหว่างกลาง นะคะ เอาช่อที่เราตัดไปแล้วมาเป็นแบบนะคะก็คือช่อศูนย์มีส่วนเกินเอาออก ส่วนเกินเอาออกนะคะแซกนิดนึง ให้มันผิวหน่อยนะคะ นี่ค่ะ วอลล่ายาวมันจะมีวอลลุ่มนะคะ ด้านนี้นะคะเราก็โน้มหน้าเราตัดด้านด้านข้างนะคะเรายืนด้านหลังโน้มหน้านะคะ นะคะดูมีส่วนเกิน ส่วนเกินอยู่ตรงไหนมีไหมมีนิดเดียวไม่เยอะนะคะ อยู่ระหว่างกลาง เราวัดดูนะคะว่าเท่ากันไหม วัดดูด้วยนะคะ อ่าอันนี้ยาวตัดให้เท่ากันค่ะ อ่าแล้วทีนี้ด้านหลังพอเราด้านหลังเราถนัดมือขวานะคะเราจะยืนด้านข้างซ้ายนะคะถ้าเราถนัดซ้ายเรายืนข้างขวาตำแหน่งเดียวนะคะในการยืนนะคะตอนนี้อาจารย์ยืนอยู่ตำแหน่งเดียวนะคะและเวลาตัดเช็คก็คือช่อเชื่อมช่อเชื่อมช่อทั้งหมดนะคะดูค่ะ หาจุดเชื่อมต่อนะคะกรีดลงมา ช่องไฟนะคะสับของช่างก็จะเป็นช่องไฟแล้วก็กลีบส้มองศาเก้าสิบเราไม่ได้ตัดไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบเวลาจับดูนะคะ เราไม่เอานิ้วมือจับอย่างนี้นะคะ กดลงมาเก้าสิบแนวตั้งค่ะ สั้นเป็นแบบนะคะเห็นนะคะนี่คือ ช่อแบบนะคะ เก้าสิบเราก็ตัดทีละ step แทรกปลายนิดนึงตัดทีละ step ห้า step ในการตัดนะคะโค้ง ไหมคะตัดให้มีรูปทรงนะคะมีโอกาสเรา ดัดมีวอลลุ่มเบาๆนิดนึงก็สวยค่ะ เห็นไหมเนี่ยดูสวยขึ้นนะคะวันนี้ตัดฟาร่าก็จบไปแล้วนะคะผลงานวันนี้ที่สาธิตให้ นักเรียนได้ดูกันนะคะทีนี้ถ้าใครสนใจที่จะมาเรียนตัดซอยผมที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพก็ติดต่อมาที่อาจารย์ได้นะคะรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะกว่านี้ถ้าจะเรียนสนใจอาชีพเสริมสวยเป็นอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างดีนะคะอาจารย์ถึงบอกว่าสำคัญที่สุดที่เราต้องเรียนตัดซอยผมให้เก่งก่อนคือขึ้นทรงนะคะขึ้นทรงสร้างฐานกรอบให้สวยแล้วเวลาเราดัดดิจิตอลมันออกมาก็จะสวยนะคะถ้าใครหลายๆคนที่คิดว่าอยากยึดอาชีพเสริมสวยนี้เป็นอาชีพของตัวเองติดต่อมาที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพวัดนอกได้ นะคะอาจารย์ก็จะสอนรายละเอียดทั้งหมดให้นี้คนนิยมดัดดิจิตอลตัดซอยผมสวยๆสนใจที่จะมาเรียนมาได้นะคะ